เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม 2025 หัวข้อ พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้อพระคำหลัก สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 1 1 พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน อ่านพระคัมภีร์ สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึง 6 1 พระยาเวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน 2 พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ 3 พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ 4 แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ 5 พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ 6 แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ เนื้อหา ดาวิดเป็นเด็กเลี้ยงแกะก่อนที่ซามูเอลจะเจิมตั้งเขาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล เป็นความจริง ที่ซามูเอลขอให้เจสซีรีบส่งคนไปตามดาวิดขณะที่เขากำลังดูแลแกะของบิดา 1 ซามูเอล บทที่ 16 ข้อที่ 11 ถึง 13 11 แล้วซามูเอลกล่าวแก่เจสซีว่า พวกนี้เป็นบุตรชายทั้งหมดของท่านหรือ เจสซีตอบว่า ยังมีคนสุดท้องเหลืออยู่ นี่แน่ เขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ และซามูเอลกล่าวแก่เจสซีว่า จงใช้คนไปนำเขามา เพราะเราจะไม่ยอมนั่งจนกว่าเขาจะมาที่นี่ 12 เจสซีก็ใช้คนไปนำเขามา เขาเป็นคนผิวแดงแดง มีหน้าตาดีและรูปร่างงาม และพระยาเวห์ตรัสว่า จงลุกขึ้นเจิมเขาไว้ เพราะเป็นคนนี้ 13 ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมัน เจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขา และพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิดตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป และซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามา ด้วยเหตุดาวิดเลี้ยงแกะอยู่ ซามูเอลจึงเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการเป็นผู้เลี้ยงแกะหมายถึงอะไร และนั่นคือเหตุผลที่เขายอมรับพระเจ้าในฐานะผู้เลี้ยงแกะของพระองค์ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ แกะได้รับพรมากมายภายใต้ผู้เลี้ยงแกะของพวกเขา อย่างไรก็ตาม พระเจ้าของเราไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เลี้ยงแกะ แต่พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ยอห์น บทที่ 10 ข้อที่ 11 11 เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ ท่านที่รัก ก่อนที่พระพรของผู้เลี้ยงแกะที่ดีจะเป็นของท่าน พระองค์จะต้องเป็นพระเจ้าของท่าน และท่านต้องเป็นแกะของพระองค์ พระเจ้าไม่ทรงเลี้ยงดูผู้ที่เป็นเจ้าของตนเอง และพระองค์ก็มิได้ทรงเลี้ยงดูแพะเช่นกัน นี่คือพระพรบางประการของการมีพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดู พระพรที่หนึ่ง ท่านจะไม่มีวันขาดการพักผ่อน ดาวิดกล่าวไว้ในสดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 2 พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ เมื่อท่านเป็นแกะของพระเจ้า ท่านจะไม่ขาดการนอนหลับ พระเจ้าทรงประทานการนอนหลับแก่ผู้ที่รักของพระองค์ สดุดี บทที่ 127 ข้อที่ 2 2 เป็นการเหนื่อยเปล่า ที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืด ทำงานจนดึก กินอาหารที่ได้จากงานตรากตรำ เพราะพระองค์ประทานการนอนหลับแก่ผู้ที่พระองค์ทรงรัก พระพรที่สอง ท่านจะได้รับอาหารอย่างอิ่มหนำ ความหิวเป็นอุปสรรคสำหรับแกะของพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงนำพวกมันนอนลงในทุ่งหญ้าเขียวขจี สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 2 พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ สดุดี บทที่ 63 ข้อที่ 5 5 จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน พระพรที่ 3 ความกระหายของท่านจะอิ่มหนำ เพราะพระองค์จะทรงนำท่านไปริมน้ำนิ่ง สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 2 พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ มัทธิว บทที่ 5 ข้อที่ 6 กล่าวว่า 6 คนที่หิวและกระหาย ความชอบธรรมก็เป็นสุข เพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้อิ่ม พระพรที่ 4 ท่านจะไม่มีวันขาดการฟื้นฟู สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 3 พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ ในโยเอล บทที่ 2 ข้อที่ 23 ถึง 26 23 โอ บุตรทั้งหลายของซิโยนเอ๋ย จงยินดีเถิด จงเปรมปรีในพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้า เพราะว่าพระองค์ประทานฝนต้นฤดูแก่เจ้าเพื่อแสดงความชอบธรรม และทรงเทฝนลงมาให้พวกเจ้า คือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูอย่างแต่ก่อน 24 จะมีข้าวอยู่เต็มลานนวดข้าว จะมีเหล้าองุ่นและน้ำมันล้นถังเก็บ 25 เราจะชดเชยปีเดือน ที่ตั๊กแตนวัยบินได้กินเสียให้แก่พวกเจ้า และที่ตั๊กแตนวัยกระโดด ตั๊กแตนตัวอ่อน และตั๊กแตนวัยเดินได้กิน คือกองทัพใหญ่ของเราที่เราส่งมาต่อสู้พวกเจ้านั้น 26 เจ้าทั้งหลายจะรับประทานอย่างบริบูรณ์และอิ่มหนำ และสรรเสริญพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้ทรงทำกับพวกเจ้าอย่างอัศจรรย์ ประชากรของเราจะไม่ต้องอับอายอีกต่อไป พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะฟื้นฟูปีที่หนอนผีเสื้อและหนอนผีเสื้อกิน ไม่ว่าท่านจะสูญเสียอะไรไป ท่านก็มั่นใจได้ว่าจะได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์เมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูท่าน พระพรที่ 5 ท่านจะไม่ขาดการทรงนำ เพราะพระองค์จะนำคุณไปในเส้นทางแห่งความชอบธรรม สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 3 พระเยซูตรัสว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล ยอห์น บทที่ 16 ข้อที่ 12 ถึง 12 เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกกับพวกท่าน แต่ตอนนี้ท่านยังรับไม่ไหว 13 เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงควบคุมชีวิตของท่าน ท่านจะไม่มีอะไรต้องกังวลเลย พระพรที่ 6 ท่านจะไม่มีอะไรต้องกลัว เพราะท่านจะมีความสุขในการทรงสถิตของพระเจ้า แม้ว่าท่านจะเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช ท่านจะไม่กลัวความชั่วร้าย เพราะพระองค์จะสถิตอยู่กับท่าน สดุดี บทที่ 23 ข้อที่ 4 ในฮีบรู บทที่ 13 ข้อที่ 5 5 ท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงิน จงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่ เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสว่า เราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย พระองค์ทรงสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งท่านหรือทอดทิ้งท่าน ท่านที่รัก จงยอมรับพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะของท่านในทุกด้านของชีวิต จงมอบชีวิตของท่านไว้กับพระองค์อย่างสมบูรณ์ แล้วท่านจะได้รับพรเหล่านี้และอีกมากมาย ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์อย่างแท้จริงในชีวิตของท่าน ในพระนามพระเยซู อาเมน ข้อคิด พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงดูท่านดุจเลี้ยงแกะหรือไม่